บรรยากาศยามเจ้าครับ ที่สวนทุเรียนนะครับเนาะ จังหวัดเชียงรายครับเนาะโอ้โห พอเป็นหมอกเป็นเหมยลงนักนะครับคุณผู้ชมครับ นี่ เนาะ เอาเนาะ เจ้านี่เป็นหมอกเป็นเหมยนักนะครับ นี่ วันนี้ผมก็ตื่นเจ้าหน่อยนะครับ <laughs> วันนี้ตื่นเจ้ามาใจไซครับใส่ไซดักกุ้งดักป่าไว้ที่สระฮัน เห็นว่างูเข้าสี่ตัวกันครับ ได้ป่าเห็นน้อยเดียว เป็นปลา อัน กัดน้อยเป็นกุ้งอย่างต่างๆนะครับเนาะ นี่ครับปลามาพอหมอกพอเหมยยามเจ้าครับ นี่ตีกลางตรง ตีเจียงไฮ้ของเฮานะครับเนาะ นี่ครับ นี่ครับผม ปลามาเตียวเอลพอตีสวนทุเรียนครับยามเจ้าเจ้าแบบนี้ครับผม นี่ครับ เดี๋ยวนี้ก็เจ็ดโมงป่ายละ นี่ นี่ครับเป็นบรรยากาศเป็นหมอกเป็นเหมยยามแม่เจ้านะครับเนาะ ที่สวนทุเรียนเฮานะครับ นี่ครับ นี่ บรรยากาศก็ บรรยากาศดีครับช่วงนี้ครับ นี่ครับ นี่เป็นน้ำข้างเป็นหมอกครับโอ้ย ยิ่งขวายมาตั้งปุ่นนี่หมอกเริ่มนักลงทีที่ครับคุณผู้ชมครับ เริ่มลงนักทีที่ครับ นี่ พอกลางตรงนี่พอมหันอย่างแล้วครับเนาะ นี่ นี่ครับ บรรยากาศยามเจ้านะครับเนาะที่สวนทุเรียนของเราครับ